ศักดิ์ศรีครูโคราช สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบแปด คน เลือกตั้งกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ครู สี่หมื่นสองพัน ล้านบาท บริสุทธิ์ยุติธรรม ไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียง สหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครราชสีมาจำกัด จะจัดการเลือกตั้งกรรมการดำเนินการชุดที่ หกสิบแปด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แทนตำแหน่งที่ครบวาระ เจ็ด คน โดยมีนายปรีชา กำพุฒกลางเป็นประธานกรรมการการเลือกตั้ง พร้อมคณะกรรมการรวม สิบเอ็ด คน ดำเนินการจัดการเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่หอประชุมใหญ่ภายในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี หรือมทส อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา โดยมีสมาชิกครูทั่วทั้งจังหวัดนครราชสีมา มีสิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งรวมทั้งสิ้น สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบแปด คน มีกลุ่มผู้สมัครชิงเก้าอี้กรรมการดำเนินการ สอง กลุ่ม ส่งผู้สมัครโดยมี กลุ่มละ เจ็ด คน ซึ่งผลการลงคะแนนเลือกตั้งจะทำให้มีผู้ชนะการเลือกตั้ง เจ็ด คน เข้าไปทำหน้าที่เป็นกรรมการดำเนินการสหกรณ์รวมกับกรรมการชุดเดิมอีก เจ็ด คนที่ยังอยู่ในวาระบวกกับประธานกรรมการอีก หนึ่งคน รวมเป็นคณะกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครราชสีมาทั้งสิ้น สิบห้า คน การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการลงคะแนนใช้สิทธิ์เลือกตั้งของบุคคลผู้ประกอบวิชาชีพครูทั่วทั้งจังหวัดนครราชสีมา สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบแปด คน ทำให้ชาวโคราชทั่วไปต่างจับตามองว่าจะเป็นการเลือกตั้งที่วัดศักดิ์ศรีของคนอาชีพครู พ่อพิมพ์แม่พิมพ์ของชาติ ที่ต้องเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม ไร้กลโกงใดๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องไม่มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียง เหมือนสนามการเลือกตั้งของเหล่านักการเมืองอย่างไรหรือไม่ ล่าสุดนายสมศักดิ์จากสาร ประธานกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครราชสีมาจำกัด เปิดเผยว่าเป็นความภาคภูมิใจของสหกรณ์ครูโคราชที่บริหารงานสหกรณ์ประสบความสำเร็จมีเงินทุนดำเนินงานรวมกว่า สี่หมื่นสองพัน ล้านบาท มากที่สุดติด หนึ่งในสิบ ของสหกรณ์ทั่วประเทศ เจ็ดพันเจ็ดร้อย กว่าแห่ง และมากที่สุดเป็นอันดับที่หนึ่งของกลุ่มสหกรณ์ครูทั่วประเทศ ถือว่าเป็นต้นแบบของสหกรณ์ที่ได้รับการยอมรับและเชื่อมั่น ดังนั้นการเลือกตั้งกรรมการดำเนินการสหกรณ์อีก เจ็ด คนที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ส สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ฝากสมาชิกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่างพร้อมเพรียง จะได้รับค่าอาหารค่าเดินทางคนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท และต้องเลือกคนที่มีความรู้ความสามารถความเข้าใจในเรื่องสหกรณ์เข้ามาบริหารเงินของท่าน สี่หมื่นสองพัน ล้านบาท เพื่อให้เราเป็นสหกรณ์อันดับหนึ่ง รักษาคงสภาพอยู่ให้ได้ อย่าให้กลับไปเป็นยุควิกฤตเหมือนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ส่วนทางด้านนายปรีชา กำพุฒกลาง ประธานกรรมการการเลือกตั้ง กล่าวว่ายืนยันการันตีว่าการจัดการเลือกตั้งในครั้งนี้จะเป็นไปด้วยความซื่อสัตย์สุจริตบริสุทธิ์ยุติธรรม เป็นไปตามระเบียบกฎหมาย ขอให้ไว้วางใจคณะกรรมการการเลือกตั้งทั้ง สิบเอ็ด คน เราได้ประกาศชัดแล้วว่าการหาเสียงเลือกตั้งของกลุ่มผู้สมัครจากสองกลุ่ม ไม่ให้มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียง หาเสียงอย่างสร้างสรรค์ ไม่โจมตีว่าร้ายกันและกัน เพื่อเป็นแบบอย่างแก่พี่น้องประชาชนทั่วไปที่เฝ้าจับตามองเราอยู่ในขณะนี้
กัดครับที่จะเป็นต้นแบบของประเทศนำพาสหกรณ์ทั่วประเทศทำงานนี่คือความภาคภูมิใจ ของสหกรณ์เรานะครับดังนั้นการเลือกตั้ง นะครับที่จะมีมาถึงนี้ก็ฝากสมาชิกนะครับที่มีสิทธิ์เลือกตั้งมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ท่านจะได้รับค่าอาหารคนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับต้องเลือกคนที่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของสหกรณ์ เข้ามาบริหารเงินของท่านกับ สี่หมื่นสองพัน กว่าล้านก็ฝากท่านได้พิจารณาเลือกนะครับเพื่อให้เราเป็นสหกรณ์ระดับหนึ่งรักษาคงสภาพให้ได้อย่าให้กลับไปเป็นเหมือนปี สองพันสิบแปด ยุควิกฤต
ผม ขอการันตีว่าเราจะจัดการเลือกตั้งด้วยความซื่อสัตย์สุจริตยุติธรรมเป็นธรรมให้สองฝ่ายหรือสองทีมที่ ลงสมัครรับเลือกตั้งในครั้งนี้ให้สบายใจได้และก็ให้ความไว้ใจกับ กรรมการการเลือกตั้งทั้งสิบเอ็ดคนนี้ครับขอบคุณมากครับเราก็ดำเนินการเลือกตั้งโดยใช้หลักเป็นหลักของการเลือกตั้งใหญ่ระดับชาติระดับจังหวัดมาเป็นแนวทางในการจัดการเลือกตั้ง เรามีประกาศในการรณรงค์ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องในการ ลงสมัครเลือกตั้งนั้น เรามีประกาศว่าไม่ให้ซื้อสิทธิ์ขายเสียง ไม่ให้ โจมตีว่าร้ายซึ่งกันและกัน ขอให้การ ลงสมัครรับเลือกตั้งครั้งนี้ผู้สมัครทั้งสองทีมสิบสี่ท่านนั้นให้หาเสียงด้วยการอย่าใส่ร้ายซึ่งกันและกันให้เป็นแบบอย่างกับประชาชนถึงแม้ประชาชนไม่ได้มาเป็นผู้เลือกตั้งแต่เราถูกเฝ้ามองจากประชาชนทั่วไป ฉะนั้นก็ขอให้ หาเสียงด้วยความสร้างสรรค์นะครับสร้างสรรค์มีสิ่งใดที่ ไม่เข้าใจก็ให้สอบถามกับกกต.ได้นะครับในสิ่งนี้เรายึดมั่นถือมั่นครับครับต้องขอบคุณคำถามนี้นะครับขอบคุณอย่างสูงเลยครับ
นิว ยี่สิบสี่ รายงานจากจังหวัดนครราชสีมา